โอเค สวัสดีครับผม ร้านจิวท่อซิ่งสาขา ห้า สระบุรีนะครับ นี่เลยวันนี้พามาดู หนึ่งจุดเก้า ป้ายแดงๆ สองพันยี่สิบสอง คันนี้ก็ชุดใหญ่พอสมควรนะครับผมจัดจากทางร้านทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นี่อย่างแรกก่อนเลย
Okay.
signature ประจำร้านนะครับ ท่อสูตรโปรเจกต์ที่สี่อ่า นี่คันนี้ท่อสูตรหน้าเพลานะครับผม โปรเจกต์สี่เสียงใสๆ แล้วก็มี remap กล่องหลัก แก้วาล์วกระป๋อง wastegate แถมฟรีอุด EGR แถมฟรีทำท้ายราง กระป๋อง wastegate ขาสวยๆนะครับ ขา JS สีดำอ่า นี่อุด EGR นี่แผ่น อ่า อันนี้อุด EGR อันนี้แถมให้นะ แล้วก็มีสายน้ำวนแถมให้ด้วย มีติดตั้งวัด boost กับคันเร่งไฟฟ้าอีก อ่านี่หน้ารถมาดูคันเร่งไฟฟ้ากับวัด boost วัด boost เป็นสปอร์ตตัวใหม่นะครับ วัด boost ตัวนี้โคตรสวย วัด boost พร้อมวัดแรงดันนะครับ จับเข้าคู่กับขาสีดำ JS Powder Coat แล้วก็มีนี่คันเร่งไฟฟ้า Dyno Box นะครับผม ลูกค้าจัดเต็มเลยคันนี้ลองฟังเสียงท่อฟังเสียงตัด remap นี่ครับตัดลั่นๆสับระเบิดทุกเกียร์นะครับผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวตอนนี้พามาดู feel ในรถกันบ้างอ่าเดี๋ยวออกตัวให้ดูสั้นๆนะครับผมกับคันนี้
Okay.
remap กล่องหลักสูตรทางร้านนะครับ